Honda HR-V eHEV นะฮะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว E ได้เป็นตัว Hybrid นะครับตัวนี้ตัวรองใครหาอยู่ครับสีขาวมุกแบบนี้เพชรยนต์นำเข้ามาแล้วมาพร้อมกับแคมเปญเด็ดๆครับเปิดสาขาใหม่สุวินทวงศ์สี่สิบหกเปลี่ยนให้ทั้งคันนะฮะถ้าตรงไหนชำรุดผมเปลี่ยนให้หมดนี่คือรถสภาพแรกเข้าสวยมากๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยไม่มีอ้าออกเลยนะรถแค่สองปีเท่านั้นเลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลครับขออภัยนะฮะเลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลฟังไม่ผิดครับเลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลครับพี่ได้คันนี้ไปใช้งานได้เลยฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มพร้อมกับออปชั่นล้มล้นภายในแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้ใครสนใจแคมเปญเด็ดรออยู่ในคลิปดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A ครับ by ปานเพชรยนต์วันนี้นะฮะผมนำตัว Honda HR-V eHEV ครับตัวนี้ตัว E ครับเป็นตัว Hybrid นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ สี่หมื่น ครับเอามานำเสนอพี่ๆเลยครับได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้สภาพสวยใหม่มากนะครับไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลเนี่ยนะฮะมีแค่บริษัทเพชรยนต์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษครับแคมเปญเปิดสาขาใหม่นะฮะเปลี่ยนยางให้ทุกเส้นนะครับเปลี่ยนยางคือยางปียี่สิบสามอันนี้น่าจะเป็นยางเดิมแล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนดูฟิล์มให้ถ้าชำรุดผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่เช็คให้นะครับถ้าเกินสองปีหรือ ซี ซี แบตเตอรี่ไม่ถึงเนี่ยผมเปลี่ยนให้แล้ววันนี้ผมจะพาพี่มารับชมนะฮะตัวนี้เลยนะครับเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองทั้งๆที่นอนอยู่บ้านนะครับเหมือนได้มารับชมด้วยสายตาตนเองดูคลิปนี้จบเชื่อได้ว่าพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีล้อแม็กสวยๆครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมารถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานไปแค่สองปีราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะอยู่พอสมควรอยากได้คันนี้ไปใช้งานครับรีบเข้ามาจัดครับเพราะอะไรไมล์น้อยมากๆไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โลนะฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มที่สุดนะฮะคุ้มในคุ้มเลยนะสนใจครับติดต่อหาผมได้ครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่าแปดปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Working Step ที เอส ซี ครับจาก Toyota Omotenashi ครับทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุครับใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมปานเพชรยนต์จะพี่พาจะพาพี่มาดูรถคันนี้เหมือนได้มาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยสายตาตนเองเข้ามาดูใกล้ๆกันครับเริ่มต้นที่ฝาโปรงหน้าครับคันนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะเห็นไหมฮะสภาพสวยจริงนะครับนี่คือรถแรกเข้านะครับสภาพเนี่ยเหมือนสภาพป้ายแดงมากๆไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลไฟหน้าได้ไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี นะครับได้ในเรื่องของไฟ Daytime Light Guiding มาให้ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมครับชัดเจนแบบนี้สวยๆนะรูรังผึ้งนะฮะใหญ่ๆเลยระบายความร้อนได้ดีนี่คือ eHEV นะครับโลโก้ Honda โลโก้ H เนี่ยจะต้องมีในเรื่องของรอบ วงตัว H เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะจะได้บ่งบอกว่าเป็น Honda HEV นะครับทะเบียนหนึ่งแปดหกนะทะเบียนสวยด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดครับไม่อ้าออกแบบนี้ โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กครับเป็น two-tone ปัดเงาขนาดสิบเจ็ดนิ้วมีมาให้เป็นก้านตรงครับร่องลึกจะเป็นสีดำนะแต่ว่าตัวยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะฮะได้ยางปียี่สิบสามนะครับยางมากับรถนะเฉพาะยางเนี่ยประมาณเขาเรียกว่าประมาณเกือบสี่ สามหมื่นนะถ้าเกิดว่าพี่ไปเปลี่ยนนะแต่เพชรยนต์เนี่ยยางมากับรถแทบจะไม่ผ่านการใช้งานครับใช้งานไปแค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลเหลี่ยมสันคมด้านข้างครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้มาพร้อมกับในเรื่องของตัวกระจกครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะกระจกแท้เดิมโรงงานครับกระจกด้านข้างตัวนี้จะต้องมีโลโก้ H ที่ชัดเจนบนหลังคาครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมาครับถัดลงมาด้านล่างครับตัวนี้ได้เป็นในเรื่องของกันศาสตร์มีมาให้แล้วรอบคันครับมือเปิดประตูครับเป็น keyless นะฮะทั้งซ้ายและขวาและที่สำคัญเป็นสีเดียวตัวรถครับเปิดง่ายๆมือเปิดประตูด้านหลังครับมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันไม่ได้อยู่ติดข้างตัวรถแต่ว่ามันจะเหนือมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้รถสวยเลยนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดแบบนี้ครับไม่อ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนบนหลังคาครับตัวนี้ได้ตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้วสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาครบเซตที่สำคัญผมชอบตรงไหนรู้ไหมผมชอบตรงไฟท้ายครับมี แอล อี ดี นะฮะนี่ผ่านมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมจากซ้ายไปขวาเป็น light guiding ครับก็คือคาดเอวมาเลยนะพร้อมกับโลโก้ Honda ที่อยู่ด้านหลังนะโลโก้นี้ยังไม่พอนะครับยังมีในเรื่องของตัวหนังสือที่เป็น Honda มาให้ชัดเจน hrv นะครับด้านหลัง E H E V ด้านหลังมีมาให้ไฟทับทิมให้มาถึงสองจุดแล้วก็มีเรื่องของเซ็นเซอร์อีกสองจุดในด้านหลังฝาท้ายตัวนี้นะครับสามารถเปิดได้จากด้านนอกด้วยนะเป็นแบบ manual ครับเป็นตัว E นะครับผมโช้คขึ้นสุดลงสุดนะแต่ไม่หนักนะครับแล้วก็หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะฮะสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับที่สำคัญด้านภายในเนี่ยสวยมากนะครับมีในเรื่องของถาดท้ายมาให้แล้วนะตัวนี้ครบเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มจุดเชื่อมต่อต่างๆด้านข้างเนี่ยไม่มีอ้าออกครับสนิมไม่ขึ้นรถไม่เคยชมหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนครับพี่นะจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้ครับแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ฮะไม่อ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็ก two-tone ปัดเงาครับไม่มีปีนฟุตบาทมาแน่นอนฮะสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ อ่ะจุดเชื่อมต่อด้านหน้าครับแนบชิดไม่อ้านะครับไม่อ้าเลยใครได้คันนี้ไปขับครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆราคาดีครับราคาย่อมเยาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัดครับใครสนใจโทรหาผมได้โดยตรงครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง เปิดประตูมาภายในนะครับ มีในเรื่องของแผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างครับ เป็นออโต้บานคนขับ ที่เหลือกดค้างครับมีปุ่มล็อกกระจก central lock ปุ่มปรับองศากระจก ปุ่มพับกระจกไฟฟ้า push start มีมาให้ครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเห็นไหมฮะ นี่ฟังก์ชันต่างๆ ครบครันนะครับ ตัวนี้คอนโซลด้านหน้าได้เป็นแบบพลาสติกผิวเรียบครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ พร้อมกับนี่ push start นะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ อยู่ตรงนี้ครบครันแบบนี้นะครับ มีในเรื่องของแป้นเบรกครับแทบจะไม่ผ่านการใช้งาน ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะ คุ้มค่าเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ทำงานนะฮะ เป็น อี วี Mode นะครับทำงานก็มีคำว่า ready ทำงานนะครับ พร้อมกับเดี๋ยวผมปิดปิดประตูแป๊บหนึ่ง เลขไมล์นะครับ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยจริงๆนะฮะ พวงมาลัยครับหุ้มหนัง มีปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสาย Paddle Shift มีมาให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Adaptive ครับ Cruise Control มีมาให้โอ้โห เป็นถึง Adaptive เลยนะสำหรับตัวนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าคุ้มค่าครับ ได้เป็นตัว E เบาะหนังมาให้แล้ว หน้าจอทัชสกรีนครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มาให้ครบเซตแบบนี้ครับ Air Digital Auto ครับ มีให้ด้านล่างนะฮะ ฝั่งนี้เลย พัดลมแยกซ้ายขวา พัดลมฝั่งนี้นะครับ อุณหภูมิฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นให้แอร์ออกตรงกลาง ด้านล่าง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วแต่เรานะฮะ ถัดลงมาด้านล่างอีกทีนึงจะมีช่องเก็บของตรงนี้นะครับ พร้อมกับเกียร์ครับที่เป็นออโต้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของช่องเสียบ ยู เอส บี ครับอยู่ตรงนี้เด็ดที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้มีโหมดต่างๆครับ ได้โหมดลงทางลาดชันนะฮะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ มีในเรื่องของอ่าลาย Kevlar หุ้มมาแล้วด้วยนะครับ เบาะหนังเต่งๆตึงๆ สีดำแบบนี้ พี่ได้คันนี้ไปใช้งานพี่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ คู่มือสำเนารถอยู่ครบแบบนี้นะครับ กระจกนะฮะตัดแสงอัตโนมือนะ ไม่ใช่อัตอัตโนมัตินะคันนี้มีมาให้ม่านบังแดดมาพร้อมกับกระจกสองหลังครับนี่สองหน้าขออภัยนะฮะแม่บ้านชอบแน่นอนครับ เพราะว่าออปชั่นจัดเต็มแบบนี้พี่ได้คันนี้ไปใช้งาน บอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับ ราคาดีนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยถือว่าฟรีดาวน์ผ่อนได้ หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เครดิตดีพี่รับคันนี้ไปใช้งานนะฮะรายได้ไม่สำคัญครับ แค่พี่เครดิตดีนะครับ มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ มีบัตรเครดิตวงเงินเยอะนะครับ ต่อให้ไม่มีอาชีพผมก็สามารถพาพี่ไปจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับแอร์ตอนกลางคันนี้มีมาให้ครับ แล้วก็ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันอักขระใดๆสภาพสวยแบบนี้ครับเบาะหนังติ่งๆตึงๆแบบนี้ พี่ได้คันนี้ไปครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล น้อยที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถ HR-V ที่มีอยู่ในตลาดณตอนนี้นะครับ ถ้าพี่สนใจนะฮะรีบเข้ามาจัดได้ เดี๋ยวผมพาพี่ไปรับชมนะฮะในห้องเครื่องยนต์เสร็จต่อด้วยโครงสร้างครับนะฮะแล้วก็มาสรุปกันว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนผ่อนแค่ไหนนะครับ ใครอยากทราบนะฮะดูให้จบเลยนะ เปิดเข้ามาที่ห้องเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์อ่า หนึ่งจุดห้า นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดนะครับ คันนี้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะ ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะฮะ ใครที่สนใจนะประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลลิตรแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ หัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไม่ว่าจะเป็นใต้เบ้าโช้คนะฮะ หรือนะครับในตัวมอเตอร์เองนะครับ หรือตัวต่างๆนะฮะ ตัวเครื่องยนต์เองนะครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหล ไม่มีรั่วซึมนะฮะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงครับ ผมยินดีให้บริการทุกท่าน น้ำมันเครื่องนะฮะผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ผมเช็คก่อนนะ ซีซีแบตเตอรี่ถ้ามันน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับนี่คือสภาพครับการวางในเรื่องของสายต่างๆนะฮะของเครื่องยนต์ไฮบริดคันนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยสมพอได้ดีเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างครับไม่มีเปลี่ยนมาไฟแท้เดิมโรงงานครับรุ่นนี้จะต้องเป็นของสแตนเล่ซัพพลายเออร์ของรุ่นนี้นะครับคานบนหม้อน้ำครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมครับสแตนเล่ชัดเจนนะฮะแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนครับนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับในเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้ใครได้คันนี้ไปนะครับคุ้มแน่นอนฮะเดิมทั้งคันไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดนะฮะใครที่สนใจรีบเข้ามาจัดได้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับแกะให้ดูเลยครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับนะตัวนี้นะครับไมล์แค่ สี่หมื่นนะครับประกบกัน สาม แผ่นนะฮะยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะแต้ม คิว ซี ก็ยังอยู่สครับเพจมีให้นะครับนี่เหลี่ยมตรงนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะป้ายคำเตือนลมยางแบบไนโตรเจนก็มีหรือว่าจะเป็นลมยางธรรมดาเราก็มีนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้พี่ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ ไม่แค่กะไม่แค่นิดเดียวเองนะฮะนี่เห็นไหมฮะ สักเมื่อกี้ก็เป็นคีบ robot นะครับนี่สวยเลยนะฮะด้านท้ายเปิดให้ดูไปแล้วเนาะนะครับจะมีในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดครับที่ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้เคอาโช้คขึ้นสุดลงสุดครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดนะฮะฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับจะมีในเรื่องของตัวเม็ดองเม็ดอาร์คฮะนี่สภาพสวยจริงพี่ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับคุ้มค่าจัดๆเลยนะภายในสวยแบบนี้ใครอยากได้นะครับรีบติดต่อหาผมโทรมาหาผมนะฮะผมมีแคมเปญเด็ดๆครับเปิดสาขาใหม่นะครับเปิดสาขาใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับนะฮะมีตรวจรถให้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการรวมถึงนะฮะผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะครับและที่สำคัญบอกเลยว่าฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มดอกเบี้ยพิเศษครับเจ็ดปีนะครับป้ายแดงอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า แต่เพชรยนต์มีอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นครับใครสนใจรีบเข้ามาจัดนะฮะสรุปเลยนะครับคันนี้ Honda HR-V ครับปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลและที่สำคัญคันนี้เป็นไฮบริดตัว E นะครับสนใจนะฮะรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ